สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับข่าวภาคค่ำของช่อง7สีนะคะช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะประกาศสำนักพระราชวัง ด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ในวันที่ 13 และ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุครั้งที่ 9 และจะทรงเป็นสักขีพยานการลงนามบันทึกข้อตกลงเรื่องความร่วมมือด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกแห่งเอเชียณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางจากนั้นจะทอดพระเนตรการดำเนินงานของคณะวิศวกรรมเครื่องกลและอวกาศและศูนย์วิจัยด้านหุ่นยนต์ณมหาวิทยาลัยดังกล่าวทั้งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตียวชีเฮียนรองนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกระยาหารกลางวันด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 403 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 8 นาฬิกาและจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 408 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 19:35 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2558
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2558 เวลา 9:39 น.วันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จแทนพระองค์ไปยังอาคารใหม่ศูนย์อัมพรทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2558 ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 โอกาสนี้ได้ถวายและประทานโล่เกียรติคุณพระฉายาลักษณ์พระราชทานและโล่รางวัลแด่พระภิกษุลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ 4 รูปผู้มีอุปการะคุณ 68 คน แม่ดีเด่นแห่งชาติ 230 คนลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ 98 คนและผู้ชนะเลิศการประกวดงานเขียนเทิดพระคุณแม่รวม 9 คน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆอาทิโครงการน้ำพระทัยพระราชทานสภาสังคมสงเคราะห์ประจำจังหวัด 76 จังหวัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถการถวายพระพรชัยมงคลและการจัดกิจกรรมสังคมสงเคราะห์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลการจัดทำหนังสือวันแม่แห่งชาติการจำหน่ายดอกมะลิการจัดเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่ผู้ด้อยโอกาสที่สถานีรถไฟหัวลำโพงและผู้ต้องขังหญิงในทัณฑสถานหญิงธนบุรีการจัดคอนเสิร์ตรวมพลลูกกตัญญูแห่งชาติรวมพลคนรักแม่และคิดถึงแม่
นายกรัฐมนตรีบุคคลสำคัญข้าราชการและประชาชนทั่วประเทศร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 ณ ศาลาว่าการพระราชวังและบริเวณเต็นท์ด้านข้างตึกสำนักราชเลขาธิการในพระบรมมหาราชวังโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและภริยาพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารทุกเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคณะทูตานุทูตจากประเทศต่างๆผู้นำศาสนาข้าราชการและประชาชนพร้อมใจไปลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอด ที่ภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำข้าราชการจากหน่วยราชการในจังหวัดไปลงนามถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 83 พรรษาขณะที่ประชาชนต่างพร้อมกันสวมใส่เสื้อสีฟ้าร่วมลงนามถวายพระพรเป็นจำนวนมาก ส่วนที่ภูพานราชนิเวศจังหวัดสกลนคร นายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนำข้าราชการศาลทหารตำรวจและประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเปิดโอกาสให้ประชาชนไปลงนามถวายพระพรจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2558 พันโทวิชัยชัยมงคลผู้อำนวยการพระตำหนักทักษิณราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนำข้าราชบริพารที่ปฏิบัติหน้าที่ในพระตำหนักทักษิณราชนิเวศและส่วนราชการที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสังกัดต่างๆโดยรอบเขตพระราชฐานรวม 16 หน่วยงานร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลณบริเวณประตูทางเข้าเขตพระราชฐานชั้นนอกเพื่อแสดงความจงรักภักดีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่สำนักงานวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานเปิดกรวยดอกไม้สดพร้อมนำผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหัวหินนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินตลอดจนข้าราชการทหารตำรวจครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นายอภิชาติโตดีลกเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำข้าราชการทหารตำรวจประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณพระที่นั่งวโรภาสพิมานภายในพระราชวังบางปะอินอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินักเรียนนักศึกษาที่สวมใส่เสื้อสีฟ้าไปร่วมลงนามถวายพระพรเป็นจำนวนมาก ที่พระที่นั่งพิมานปฐมพระราชวังสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐมสมาชิกเหล่ากาชาดหัวหน้าส่วนราชการทุกหมู่เหล่า ทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยข้าราชการต่างแต่งกายด้วยเครื่องแบบเต็มยศขณะที่ประชาชนพร้อมใจกันแต่งกายด้วยผ้าไทยหรือชุดสุภาพ ส่วนที่พระตำหนักประทับแรมอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพลเรือนตุลาการอัยการทหารตำรวจคณะกรรมการเหล่ากาชาดพ่อค้าประชาชนร่วมกันถวายเครื่องราชสักการะและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2558 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย
หน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2558 ที่ศูนย์ฝึกอบรมเกษตรอินทรีย์ชีวภาพอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสโปรดให้นายอภัยจันทนจุลกะรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีลงแขกดำนาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2558 โดยพื้นที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายส่งเสริมการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ได้มาตรฐานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเพื่อสืบสานพระดำริพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสในการฟื้นฟูอาชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยโดยการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบอินทรีย์เพื่อสร้างรายได้และมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคโดยตั้งเป้าส่งเสริมการปลูกข้าวให้ได้พื้นที่รวม 30,000 ไร่ ที่พระอุโบสถวัดเครือวันวรวิหารนายจิรายุอิสรางกุลณอยุธยารองเลขาธิการพระราชวังพร้อมด้วยข้าราชบริพารในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถข้าราชการกรมราชองครักษ์และเจ้าหน้าที่กองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถร่วมบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2558 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆนานับประการเพื่อความอยู่ดีมีสุขของราษฎรทุกเชื้อชาติทุกศาสนาที่อาศัยอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศทั้งยังได้พระราชทานพระราชดำริจนก่อเกิดเป็นโครงการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเป็นจำนวนมาก ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจัดพิธีถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2558 และวันแม่แห่งชาติโดยศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลผู้บริหารคณาจารย์แพทย์พยาบาลบุคลากรและประชาชนร่วมถวายพระพรร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชานอกจากนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าประชาชนมาถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานให้ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆทั้งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลส่งฟื้นฟูป่าไม้ส่งเสริมอาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยเพื่อให้นานาประเทศได้เห็นคุณค่าของความเป็นไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานความช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดตาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่ออกช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเป็นวันที่ 3 โดยวานนี้นายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุลในอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากในนามกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จังหวัดตากและคณะไปมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยณบ้านทีจือหล่อคีและที่ห้องเรียนสาขาบ้านจ่อคีในตำบลแม่ละรวม600ชุดหลังราษฎรเดือดร้อนจากอุทกภัยเนื่องจากฝนตกหนักต่อเนื่องส่งผลให้เส้นทางสัญจรถูกตัดขาด